กราบสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง Hello Test นะครับก่อนอื่นเลยต้องบอกแบบนี้กันเพื่อนก่อนจะไปฟังคลิปนี้ถอดสมองออกสักนิดถือถุงกาวขึ้นมากันเพื่อนเนื่องจากว่าคลิปนี้เป็นคลิปปั่นๆคลิปรั่วๆเรื่องราวของหลวงตาสุดกันเพื่อนสายลับคังคังโป้ยกลายเป็นกระแสกลายเป็นที่พูดถึงอย่างมากมายสำหรับหลวงตาสุดกันเพื่อนก่อนหน้านั้นหลวงตาสุดเนี่ยแกเป็นคนไทยกันเพื่อนพอเกิดภาวะสงครามหลวงตาสุดดันไปเข้าข้างกัมพูชากันเพื่อนบอกให้ทหารกัมพูชายิงทหารไทยทิ้งแกไม่ชอบทหารไทยก็เลยถูกคนไทยขับไล่ออกจากประเทศกันเพื่อนตัวของหลวงตาสุดแกก็เลยซัดเสพเนจรไปอยู่กับกัมพูชากันเพื่อนเป็นที่ชื่นชอบของคนกัมพูชาไปให้กำลังใจทหารกัมพูชาไปตามฐานที่มั่นต่างๆจังหวะนี้เองคนไทยกันเพื่อนคิดแผนออกบอกแผนถูกคิดสนุกกันเพื่อนก็เลยปั่นข่าวกันเพื่อนทำ fake news ขึ้นมาว่าหลวงตาสุดเป็นสายลับเป็นหน่วยข่าวกรองของไทยกันเพื่อนแฝงตัวเข้าไปในกัมพูชาเพื่อไปหาข่าวเพื่อไปชี้เป้ากันเพื่อนมันเป็นจังหวะโบ๊ะบ้ามันเป็นจังหวะชะตากรรมกันเพื่อนเวลาหลวงตาสุดไปฐานที่มั่นของกัมพูชาหลังจากนั้นไม่นานฐานที่มั่นตรงนั้นจะถูกโจมตีกันเพื่อนคนกัมพูชาก็เลยจับนั่นจับนี่จับมามัดรวมกันกันเพื่อนสรุปไทม์ไลน์มันลงตัวพอดีคนกัมพูชาก็เลยฟันธงแบบฉับๆว่าหลวงตาสุดเป็นสายลับให้กับทหารไทยกันเพื่อนณขณะนี้จากคนที่เคยชื่นชอบจากคนที่เคยชื่นชมจากคนที่เคยเป็นขวัญใจของชาวกัมพูชากลายเป็นว่าเขาเป็นสายลับทำให้คนกัมพูชาออกไล่ล่าเขากันเพื่อนบางคนถึงกับตั้งค่าหัวหลวงตาสุดกันเลยทีเดียวกันเพื่อนตัวของหลวงตาสุดต้องซัดเสพเนจรกันเพื่อนตอนนี้เองก็ไม่รู้ว่าแกกบดานอยู่ที่ไหนกันเพื่อนแต่ที่แน่ๆอยู่กัมพูชาก็ไม่ได้อยู่ฝั่งไทยก็ไม่ดีกันเพื่อนกลับมาฝั่งไทยก็มีคนรอเก็บโจทย์เก็บยอดอยู่กันเพื่อนส่วนอยู่ฝั่งกัมพูชาเขาก็หาว่าเป็นสายลับมันช่างฉีช้ำกระหล่ำปีซะเหลือเกินสำหรับหลวงตาสุดสายลับคังขังโป้ยกันเพื่อนเดี๋ยวคลิปนี้เองนะผมจะสรุปเรื่องราวของหลวงตาสุดกับข่าวปั่นๆกันเพื่อนตรงนี้เองปั่นจนได้เรื่องปั่นกระเจียวยังไม่พอมาปั่นหลวงตาสุดอีกต่างหากกันเพื่อนเรื่องราวนี้จะมีที่มาที่ไปยังไงเชิญสดับรับฟังกันเลยครับผมก่อนอื่นเลยเรามาทำความรู้จักกับหลวงตาสุดกันสักนิดหนึ่งกันเพื่อนนะปัจจุบันนี้แกอายุ60ปีบวชมาแล้ว40พรรษากันเพื่อนนิกเนมทางธรรมของแกนั่นก็คือพระมหานรินทร์กันเพื่อนเป็นถึงมหากันเลยทีเดียวบ้านเกิดเมืองนอนของแกเป็นชาวประโคนชัยกันเพื่อนจังหวัดบุรีรัมย์กันเพื่อนตอนเด็กๆเกิดมาหลายคนร้องอูแวอูแวส่วนหลวงตาสุดแกร้องได้7คำกันเพื่อนเนียงละออกระนุยทมทมกระนุยทมทมไม่ใช่นะยอกยอกตรงนี้เองแกเกิดมากันเพื่อนเป็นเด็กช่างพูดช่างเจรจาผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าพ่อแม่เอากบเอาเขียดตีปากหรือไม่กันเพื่อนข้อมูลเบื้องต้นจากแหล่งข่าวชาวบ้านบอกว่าตัวของหลวงตาสุดแกเป็นคนพูดเก่งกันเพื่อนพูดเก่งมาตั้งแต่เด็กๆพูดเป็นต่อยหอยกันเลยทีเดียวกันเพื่อนหลังจากนั้นแกก็มาบวชกันเพื่อนพอแกมาบวชแกเป็นคนช่างพูดช่างเจรจาแกก็เลยผันตัวเองเป็นนักเทศนักธรรมกันเพื่อนทีนี้ด้วยความสามารถของแกกันเพื่อนแกพูดได้2ภาษานั่นก็คือภาษาไทยกับภาษาเขมรกันเพื่อนตรงนี้เองก็เลยเป็นที่ชื่นชอบของชาวกัมพูชาของชาวเขมรกันเพื่อนเนื่องจากว่าเวลาแกเทศแกจะเทศ2ภาษา แกจะข้ามไปข้ามมาระหว่างกัมพูชากับประเทศไทยกันเพื่อนมันเป็นตามตะเข็บชายแดนมันเป็นแนวชายแดนพอดีกันเพื่อนจังหวัดสุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์ตรงนี้เขาข้ามไปข้ามมากันเพื่อนชาวบ้านบางคนเขามีลูกมีเมียอยู่ฝั่งนู้นเขาก็เอาเรื่องราวของหลวงตาสุดไปเล่าให้ฟังตัวของหลวงตาสุดแกก็เลยรับงานกันเพื่อนรับงานสองฝั่งกันเลยทีเดียวบางทีก็ข้ามไปที่กัมพูชาบางทีก็อยู่ที่ประเทศไทยกันเพื่อนดังนั้นถ้าพูดถึงในมุมความรู้ความสามารถของแกก็ถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งกันเพื่อนถ้าเป็นหมอนวดก็เป็นเบอร์ตองคนสุรินทร์เขาจะมีคำชมกันเพื่อนยี่ไอคนคนนี้ทำไมมันเก่งแถวลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อนมันช่างฉลาดซะเหลือเกินกันเพื่อนตรงนี้เองคือคำพูดของคนสุรินทร์ตัวของหลวงตาสุดแกก็ใช้ชีวิตแบบนี้มาเรื่อยๆกันเพื่อนเป็นพระนักเทศน์นักธรรมหากินกับปัจจัยชาวบ้านกันเพื่อนจนกระทั่งเกิดภาวะสงครามช่วงประมาณต้นเดือนกรกฎาคมปีพ.ศ. 2568 กันเพื่อนปรากฏว่าตัวของหลวงตาสุดกันเพื่อนไม่รู้แกไปกินอะไรมากันเพื่อนดันทุรยศหักหลังคนไทยกันเพื่อนเป็นคนไทยแท้ๆดันไปพูดเข้าข้างเขมรกันเพื่อนบอกว่าให้ทหารเขมรให้ทหารกัมพูชายิงทหารไทยกันเพื่อนตอนนั้นเกิดการประทะบางๆที่แถวจังหวัดสุรินทร์กันเพื่อนตัวของหลวงตาสุดแกออกตัวเอียดอายกันเพื่อนปรากฏว่าสร้างความไม่พอใจให้กับชาวสุรินทร์กันเพื่อนตรงนี้เองรวมถึงชาวไทยที่ได้รู้ข่าวกันเพื่อนบอกว่าไอ้ชิบหายเป็นพระไทยแท้ๆบิณฑบาตขอข้าวคนกินยังปากดียังปากสดปากเก่งกันเพื่อนลักษณะแบบนี้เขาไม่เอาไว้กันเพื่อนหลังจากนั้นชาวบ้านร้านตลาดกันเพื่อนก็เลยผลักดันตัวของหลวงตาสุดออกจากประเทศกันเพื่อนจะไปอยู่ไหนก็ไปหันตูดไปหันหัวมาให้ไม่ใช่นับใส่หัวไปแล้วก็หันตูดมากันเพื่อนตัวของหลวงตาสุดแกไม่แคร์อยู่แล้วกันเพื่อนตรงนี้เองเนื่องจากว่าแกมีแฟนคลับกันเพื่อนมีแฟนคลับอยู่ที่ประเทศกัมพูชามีหลายคนรอต้อนรับแกกันเพื่อนแกก็เลยห่อผ้าห่อผ่อนห่อปัจจัยซัดเสพเนจรไปอยู่ที่กัมพูชากันเพื่อนหลังจากนั้นแกก็เป็นขวัญใจกันเพื่อนมิตรหมอแคนแฟนหมอลำอยู่ที่กัมพูชากันเพื่อนคนกัมพูชาให้เกียรติแกเป็นอย่างมากกันเพื่อนถึงขนาดเข้าพบฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชากันเลยทีเดียวกันเพื่อนเข้าไปทักทายเข้าไปสวัสดี say hello กันกันเพื่อนจังหวะนี้เองตัวของหลวงตาสุดแกก็เดินทางไปตามฐานที่มั่นต่างๆของทหารกัมพูชากันเพื่อนเพื่อไปปลอบโยนเพื่อไปปลอบใจกันเพื่อนให้พรกันไปสร้างขวัญและกำลังใจให้กับทหารกัมพูชากันเพื่อนถือว่าตึงสุดๆกันเพื่อนเป็นตัวเอกของเรื่องกันเลยทีเดียวสำหรับหลวงตาสุดณขณะนั้นกันเพื่อนปรากฏว่าวันดีคืนดีกันเพื่อนคนไทยคิดแผนออกบอกแผนถูกกันเพื่อนไหนๆก็ไปอยู่กับประเทศกัมพูชาแล้วคนไทยก็เลยปั่นข่าวกันเพื่อนตรงนี้เองเป็น fake news บอกว่าหลวงตาสุดนี่แหละคือคนชี้เป้ากันเพื่อนคือสายลับของทหารไทยที่ส่งไปแฝงตัวที่กัมพูชากันเพื่อนในจังหวะนี้เองมันเป็นจังหวะโบ๊ะบ้ามันเป็นจังหวะประจวบเหมาะกันเพื่อนเนื่องจากว่าฐานที่มั่นที่ตัวของหลวงตาสุดเข้าไปมักจะถูกทำร้ายมักจะถูกโจมตีกันเพื่อนเละแหลกแตกละเอียดกันเลยทีเดียวกันเพื่อนตรงนี้เองทำให้คนกัมพูชาเริ่มสงสัยกันเพื่อนว่าตัวของหลวงตาสุดเป็นสายข่าวจริงๆหรือไม่คนไทยก็ปล่อยข่าวไปเรื่อยๆในโลกโซเชียลกันเพื่อนมีการเอารูปของหลวงตาสุดมาตัดต่อกันเพื่อนบอกว่าหลวงตาสุดเป็นพลเอกกันเพื่อนโทตีจักรวาลให้ไม่ใช่นับหยอกหยอกตรงนี้เองบอกว่าหลวงตาสุดเป็นพลเอกกันเพื่อนพลเอกสุดกันเลยทีเดียว นามสกุลลักชาติยิ่งชีพกันเปื้อนประจำอยู่หน่วยข่าวกรองของไทยกันเปื้อนปรากฏว่าจังหวะนี้เองกันเปื้อนคนกัมพูชาเชื่อจริงๆกันเปื้อนว่าข่าวที่คนไทยปล่อยไปเป็นเรื่องจริงกันเปื้อนเกิดความโกรธความแค้นกับหลวงตาสุดไอชิบหายอุตส่าห์ต้อนรับอย่างดีที่ไหนได้มันมาชี้เป้ามันมาหาข่าวกันเปื้อนหลังจากนั้นก็เกิดการไล่ล่าตัวของหลวงตาสุดกันเพื่อนคนกัมพูชาหลายคนมีการตั้งค่าหัวกันเปื้อนบอกให้เด็ดหัวหลวงตาสุดมากันเปื้อนเนื่องจากว่าคนคนนี้มันคือคนชี้เป้ามันคือคนหาข่าวมันเป็นไส้ศึกกันเปื้อนคนกัมพูชาเขาไม่ปล่อยไว้ชิบหายกันแล้วหลวงตาสุดกันเปื้อนตอนนี้เองถึงกับเดือดร้อนกันเปื้อนก่อนหน้านั้นต้อนรับกูอย่างดีไอชิบหายวันดีคืนดีมาไล่ล่ากูกันเปื้อนตัวของหลวงตาสุดต้องซัดเสพเนจรอีกหนึ่งรอบกันเปื้อนหนีหัวซุกหัวซุนกันเลยทีเดียวเมื่อเกิดกระแสต่อต้านตัวของหลวงตาสุดแบบสุดริ้นที่ประตูกันเปื้อนคนกัมพูชาหลายคนต้องการให้หลวงตาสุดออกจากประเทศกันเปื้อนต้องการผลักดันหลวงตาสุดกลับมาที่ประเทศไทยกันเปื้อนในจังหวะนี้เองคนไทยก็ปล่อยข่าวเพิ่มเติมไปอีกกันเปื้อนไหนๆก็ปั่นแล้วปั่นให้แข็งกันเปื้อนยิ่งกว่ากระเจียวแอดมินกันเปื้อนคนไทยบอกว่าตอนนี้เองกองทัพไทยกันเปื้อนต้องการที่จะเลื่อนชั้นยศให้กับหลวงตาสุดเอาไป7ขั้นด้วยกันกันเปื้อนเพิ่มให้อีก3บ้างตรงนี้เองเป็นบ้างข้าวหลามจากหนองมนให้ไม่ใช่นับยอกยอกตรงนี้เองเป็นยศเป็นตำแหน่งกันเปื้อนเตรียมต้อนรับหลวงตาสุดในฐานะของวีรบุรุษของคนไทยกันเปื้อนไอชิบหายหลวงตาสุดนึกในใจมึงจะปั่นอะไรนักหนากันเปื้อนแค่นี้กูก็ไม่มีแผ่นดินที่จะอยู่แล้วกันเปื้อนคนกัมพูชายิ่งโง่ๆอยู่พูดอะไรก็เชื่อกันเปื้อนตรงนี้เองเจอข่าวปั่นข่าวรั่วไปคนกัมพูชาถึงกับเชื่อว่าหลวงตาสุดเป็นสายลับจริงๆกันเปื้อนณขณะนี้เองตัวของหลวงตาสุดซัดเสพเนจรไปที่ไหนไม่รู้แต่ไม่ออกหน้าสื่อแต่ไม่ออกมาแสดงตัวกันเปื้อนเนื่องจากว่ากลัวคนกัมพูชาเก็บยอดมาอยู่ประเทศไทยก็ไม่ได้ชาวบ้านหลานตลาดล้างตีนรอแล้วกันเปื้อนสุดท้ายท้ายสุดเองผมก็ไม่แน่ใจกันเปื้อนว่าหลวงตาสุดแกจะจบแบบไหนกันเปื้อนตอนนี้เองยังไม่มีข่าวออกมาว่าแกหนีไปไหนว่าแกอยู่ที่ใดกันเปื้อนนี่แหละครับคือที่มาที่ไปที่เขามักจะพูดว่าความรู้คืออาวุธที่ร้ายแรงที่สุดบนโลกใบนี้กันเปื้อนเมื่อเราไม่รู้เราจะกลายเป็นคนโง่เมื่อเราโง่ก็จะกลายเป็นเหยื่อของคนฉลาดกันเปื้อนนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลของ fake news กันเปื้อนจากข่าวปั่นข่าวปล่อยข่าวรั่วข่าวหลุดกลายเป็นข่าวจริงในชีวิตของคนกัมพูชากันเปื้อนเพื่อนเองมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้กันเปื้อนหากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วยขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม